ใช่ไหม อืมใช่ใช่ใช่หอม สวย น้ำสีม่วงๆอย่างเงี้ยองุ่น อ๋อนี่เขามีสองดอกนี่สองแบบด้วยนี่ไง อ๋อนี่ นะคะ นี่ อืม มาค่ะส้มตำกุ้งสดนะคะ กุ้งสดกุ้งสด
ไปกินข้าวเหนียว
ดูซิดูซิ
ข้าวเหนียวก็น้ำแข็งนะ
อือหื อ
เผ็ดนะ
กำลังดีเลยค่ะแซ่บหลาย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเห็นไหมคะเนี่ยนี่นี่ วันนี้เสียงจะแห้งๆ เสียงจะแห้งนะคะวันนี้เพราะว่าไปงานมาเมื่อคืน ไก่ย่าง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 นะคะ ไก่ย่างน่าทานไหมเอ่ย ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างทานกับ เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่ เรามาทานกับส้มตำ อันนี้คางกุ้งนะคะ คางกุ้งเรามาทำอีกเมนูหนึ่งคือมาผัด คางกุ้งเอามาผัดกุ้งจากที่เรามาทำ อือหือ ผัดน้ำมันหอยนะคะ คางกุ้ง
ตัวไหนอ่ะ บอกวิธีแล้วนะของ